สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
อุ้ย
อยู่กับ EP 2นะฮะ นี่กัปตันตรงนี้ปลาไหลเยอะนี่
แถวนี้เหรอ
เออผมเอาเบ็ดปลาไหลมาใส่ดีกว่า
นี่ นี่นี่นี่
ฮะช่างวงแถวนี้แหละที่เขาหาหนูกันนะ
ใช่นี่นี่ปลานี่นี่
โอ้นี่แหละน้องไอเดียที่ใส่เบ็ด
ปลานี่แหละ นี่ นี่แหละ
เดี๋ยวพี่
เจอไหมหนูมันหน้าตามันเป็นไง
ดูตรงนี้ก่อน
ฮะ โอ้ต้นมะพร้าวผมก็ใหญ่นะเนาะ
ไหนน้องไอเดียที่ใส่เบ็ด
ต้นมะพร้าวเรา
นี่แหละตรงใส่เบ็ดนะ
เดี๋ยวพี่ลงไปดูก่อน
เช็คของกันเช็คของ
มันไม่ลึกนะกัปตัน
เหรอ
มันไม่ลึกนะ
พี่กัปตันตรงนี้แหละค่ะที่เขามาหาประกาศ
อันนี้ลึกไหมช่างวง
ฮะ
ลึกไหม
ไม่ลึกไม่ลึก
แต่ตรง
ประมาณเอวไหม
ไม่
ลงไปเลยครับตัน ประมาณ
ประมาณถึงข้อเท้าเนาะพ่อ
ต้องเป็นผมอีกแล้วเหรอ
ใช่ลงเลยลงเลยเนี่ยลงชูหมาหน่อย
หมายังไม่ลงเลย
เนาะ
นี่
ใช่
นี่ก็นาผมนี่
เหรอ
โอ้
ไม่ใช่นาผมนาพ่อตา
นี่น้องไอเดียตรงนี้ปลามีแน่
นี่
ใช่
ตรงนู้นนะมันลึกนะผมไปขุดไว้ที่ดูดน้ำขึ้นมาใส่นา
ตรงนี้บริเวณนี้มันจะรกนะตีหมาไม่กล้าลงผมต้องลงมาเองนะครับ
ใช่โอ้หมาไม่กล้าลงเนาะ
ใช่
กัปตันลงเอง
นี่ต้นมะพร้าวของผม
กัปตันลุยเองเลยงานนี้
นี่ฮะตอนนี้อยู่กับการ ล่าหาหนูนะฮะ
ใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
โอ้ตรงนี้ช่างพงขุดไว้
ใช่ตัวนู้นน่ะ
เป็นน้ำแบบนี้นะ โอ้ของพ่อปลาช่อนมีนะ
ตรงไหนช่างวงขุดไว้นี่
นู่นด้านล่างน่ะ
ขุดเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ขุดไว้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
เสียงกอไผ่
กอไผ่เหรอกอไผ่ลั่นใน FC
โอ้ลงน้ำเลยนะผมนะ
ตรงนี้ช่างวงขุดเอาไว้ใน FC ท่านอ่ะ
ใช่ขุดไว้เพื่อที่จะดูดน้ำขึ้นมาใส่นา
เฮ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
โอ้ไปแล้ว
หาศัตรูแล้วนะ
นั่นน่ะเอาแล้วนะ
เอาอะไรล่ะฝั่งนู้นเอาไม่หยุดเลย
โอ้โห
มันลุ้นมากเลยว่ะ
<laughs> นี่นะ ลุ้นระทึกไปด้วยกันนะ FC นี่ต้นมะพร้าวโอ้ใหญ่แล้ว
นะ ไม่มีลูกเนาะ
มันไกลคน
มันไกลคน
ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวผมโตเร็วมากเลย นะ FC ปลาเยอะนะแถวนี้นะ
ป่าเยอะเนาะ แต่นี้เป็นสถานที่หาหนูอย่างดีเลยนี่
ใช่ นี่ใส่เบ็ดปลาไหลนี่สุดยอดเลยแถวนี้นี่
เบ็ดปลาไหล
ใช่โอ้อาจจะมืดๆหน่อยนะ FC เพราะว่ามันมืดแล้วเนาะ
แล้วจะทำยังไงถึงจะได้หนูนี่
ตัวอะไรนะ
เห็นหนูนี่
เราเดี๋ยว
อะไรนะ
ตรงร่องน้ำ
ว่าอะไรนะ
ไปเลาะไปเรื่อยๆไอ้อีอีอี
ว่าอะไร
มันทำยังไงถึงจะได้หนู
ไปซื้อ
ไปซื้อ
ไปซื้ออ่ะหนูก็ปิ้งแล้วหนึ่งตัวน่ะ
ซื้อดีได้ไหม
เราจะมาหาเพื่ออะไรนี่
หาเผื่อได้ เพราะเราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะ มีแต่กล้องนี่
นะ
จะได้หนู
หาเอากล้องแล้วอุปกรณ์ของเรานะฮะ
ก็คืออุปกรณ์ทำมาหากินของเราเนาะ
โอ้ตรงนี้เป็นห้วยหมดเลยน้องไอเดีย
ใช่ห้วยหมดเลยแถวนี้นะ
มันเป็นห้วยทั้งหมดเลยพี่กัปตัน
นู่นกัปตันยาวไปถึงนู่น
เหรอ
มาดูลาดลาวไว้ก่อน
ยาวไปถึงนู่น
ลำห้วยเหรอแถวนี้นะ
ใช่
ใช่
นี่
โอ้น่าจะมีหนูตัวใหญ่เนาะ
นี่
โอ้นี่นะต้องใส่บูทมาแต่ว่า
โอ้โหลำห้วยนะเนี่ย
ผมมีสิทธิ์
นี่ห้วย
เราก็จะมืดๆหน่อยนะครับ
คงจะหวานแหไม่ได้เนาะแบบนี้
น่าจะล้อมรอบด้วยห้วยมั้งนั่นน่ะ
ไม่ได้
นั่นน่ะเจอหนู
ไอเดียทำอะไรลูก
เจอรูหนู
จะดูไปเราไปที่เดิมไป
พิสูจน์
โอ้ไม่ดีกว่า เรา พักก่อนดีไหม
เนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้โอเคเลย นี่เป็นทางรถมอเตอร์ไซค์เนาะ
เอาทางรถเกี่ยวข้าว
โอ้มันชันอยู่เนาะขึ้นไหวเหรอเนี่ยรถน่ะ
ได้
นายต้องอ่าน
เหรอ
ไปพี่น้อง
ล้อมไว้
FC
มา
ใช่
นี่คือเป็นสัญญาณ
หมาผมไม่มาเลยเนาะ
ทำยังไงนะ
เอามา
<laughs> อะไรนะ <laughs> เอามาอื้ออื้อบ่
ใช่
โอ้
เป็นการสั่งให้หมาลุยนะ
เราต้องหา
นะฮะ
FC
อุปกรณ์ไปด้วย
เดี๋ยวเราต้องให้คนนั้น
<coughs>
ไปด้วยเพราะว่า
มาผมไม่รู้ไปไหนหมดแล้ว
ใช่เราต้องมีไกด์นำทาง
ตอนนี้หมาหายหมดแล้วข้ามน้ำมาฝั่งนู้นหมาไม่กลับมาเลย
โอ้
หมาข้ามไปฝั่งพุ่นแล้ว
ใช่ หมาไม่กลับมาเลยเนาะ เราต้องหากันเองแล้วนี่
ตัวอะไรนะ
เริ่มมาแล้ว
หมาเหรอ
มา
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ
นึกว่าหนูยักษ์
FC
เห็นอยู่ตัวเดียวนะตอนนี้
ผมว่าหนูน่าจะตื่นเสียงพี่นายหรือเปล่า
ฝากกดไลค์ กดติดตาม
ใช่
วิ่งเข้ารูหมดเลย
ผมก็ว่างั้นแหละ
ปกติหนูมันจะออกมากินเศษข้าวที่มันตกอยู่นะ
ใช่
เพราะพ่ออยู่เมื่อไหร่นะ
ผมมาพี่นาย
เยอะเหรอ
แล้ว
มันมีหุง
หนูมันหายไปเลยเหรอ
โอ้หมาผมเป็นไงหมดแล้วนี่
ข้ามน้ำไปลงใส่กลับมาไม่ได้
โอ้
หมาหาย
หมาหายหมาหายนะ FC
หมาไม่เหลือเลย
เพราะ เอ้า เสียงอะไรวิ่ง
ไหน
นู่นหมาเฮ้ย
อ๋อน้อยเดียวเสียงไอ้นี่
<coughs>
หมากำลังหานะคือ
สรุปเราไม่
วันนั้นนะพ่อ
นู่นหนูวิ่งหนูวิ่งเอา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  โอ้ เอาเข้านี้แหละ
ใช่เหรอ
เออ โอ้ผมเห็นแวบๆดำ
หมาดำหรือเปล่า
ๆฮะ
เฮ้ยนั่นไง
หนู
อ๋อไม่ใช่เนาะนึกว่าน้าไอเดียจับหางมันฟาดแล้ว
ใช่ไหม
เดี๋ยวรอหมาก่อน
ไปพี่นายดมดู
เช็คของเช็คของหมา
มา
ผมเป็นหมาดม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเร็วๆหมา เช็คของเช็คของ
ได้กินแล้ว
เล่นไก่ ห้องมันได้ไหม
นั่งนั่งนั่ง
อ่ะอ่ะอ่ะ
FC ก็อยู่ใน EP ที่ 2
มา
โอ้หามาก่อนนะ FC
ภารกิจคืนนี้นะเดี๋ยวเรา
เฮ้ยมามามาไปเลยนะ
มาเพื่อ
นะหมาเริ่มทยอยมานะ FC
เดี๋ยวกำลังมาเนาะหมาข้ามฝั่งนะฮะ
อ่ะอ่ะ
ข้ามน้ำไป
ขนาดหมาก็ยังข้ามฝั่งนะ FC
ครับ
โอ้โหเนาะ
หมาข้ามไป4ตัวกลับมา1ตัว
ใช่
เนาะ
ไม่ใช่หนูไปแล้วบอก
สงสัยหนูรุมหมาหรือเปล่าเนี่ยโอ้นู่นไงวิ่งมาแล้ว
โอ้ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา มาแล้วมาแล้ว
เร็ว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 
มันหนักมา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 เอา
วิ่งมาลูกวิ่งมา
มามา
เร็วเร็วเร็วเช็คของ
เราก็ยืนรอหมา
เช็คของนี่เช็คเช็คเช็ค
โอ้โห เช็คดุมดม
เร็ว เออดมดมดม นั่นเป็นไง ไม่มีอะไรเลย
เจอไหมลูกเจอไหม
เจอไหม มันต้องเช็คของอะนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่ครับ
หื
สวัสดีครับ
เหมือนจะเจออยู่นะ
เจออะไร
มันคืออุ่นใช่ปะ
เออเหมือนหมาจะเจอนะ
อุ่นแล้วลูกไป
ผมว่าหมาเจอแน่นะ
มาเจอแน่มาเจอแน่ เอ้ย โอ้โหด่าหนู FC โอ้โหด่าหนู
พ่ออันนี้ พ่อเห็นอยู่รูนึง
ไหน ดูตรงนั้นน่ะ
ใช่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 
ไปแล้วไปแล้วเอ้ยเอ้ย โอ้โห โอ้ภารกิจนี้หมา ยังไม่มาเนาะหมาข้ามฝั่งนะ FC โอ้ย
มาข้ามฝั่งไม่รู้จะไปไหนแล้ว
สรุปนะ
ใช่
หนูเราได้ตัวหนึ่งนะเรากำลังย่างอยู่
นะ
แต่ไม่ได้หา
<laughs> ใช่
คือเมื่อเช้า
นะฮะโอ้ย มันต้องไปหากลางวันเนาะหนูเนาะ
เหรอ กลางคืนไม่มีเนาะ
ไม่มีมันออกหากินหมดแล้ว
ช่วงกลางวันอันเช้าๆเนี่ยจะมีเนาะ
ใช่
เขาก็จะขายอยู่
<laughs> ไปหากลางคืนมันหมด ต้องไปหาตอนเช้ามันถึงจะได้
เราไปหาซื้อที่ตลาดได้นะ
ดีกว่าผมก็ว่าอยู่
<laughs> นะพี่น้อง
แม่
โอ้ยไม่รู้หมาผมมาครบหรือเปล่าเนาะ ข้ามน้ำข้ามทะเล นะ FC
สุดท้ายเราก็ได้หนูแบบสำเร็จแล้วนะสิ
นะ เฮ้ยมา โอ้ยมันมาอยู่นี่หมดเลยเนาะ3 ตัว นะครับ FC นี่นะฮะผลงานนะฮะที่ พวกเราไปหานะฮะพี่น้อง
นี่นะสี่ท่านนะ
FC
รอ
ก็
นี่
มุกดาหาร
ไว้ตรงนี้
หนูนะฮะ
นะครับผมสวัสดีครับ
นะ มาหมดแล้วหมา นะโอ้ย สรุปได้หนูตัวเดียวเนาะพี่น้อง FC
จ้าคุณแม่ขอบคุณ
นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ โอ้นี่ครับ
ผมเลย
เก้าอี้นี้มันคือเป็นนั่นนี่วะ
นะ
รวยแล้วค่ะ อร่อยเนาะ
คลิปนี้สวัสดีครับ